อีกท่านหนึ่งก็ถามมาบอกว่าผมฝึกสติทุกวันแต่ฝันเฟื่อง อยู่บางครั้งก็รู้ตัวว่าฝันอยู่มีสติรู้ว่าเรากำลังฝันก็มี เรื่องของความฝันเป็นเรื่องธรรมดาเนี่ยในความหลับเนี่ยมันก็ต้องมีความฝันหรือว่าตื่นขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากไอ้พวกเรื่องอารมณ์แรงๆที่มันกระทบเราเนี่ยทำให้เราดีใจเสียใจ และเรามีสติอย่างนั้นเรียกว่าความฝันเหมือนกันฝันทั้งๆที่ตื่น ไอ้เรื่องราวมันกระทบมันแรงจัดไง ทำให้จิตใจเราแส่ส่ายไปตามสัญญาตามสังขารการปรุงแต่งหรือเสวยเวทนาเนี่ยทำให้เราหลงอยู่ในเวทนาเนี่ย หลงในความสุขหรือว่าโอดครวญอยู่กับความทุกข์เนี่ยเรียกว่าเป็นความฝันชนิดหนึ่ง ซึ่งกายของเราอ่อนคล้ายๆว่าสติอยู่ไม่อยู่ในฐานกายเพราะฉะนั้นมันไปอยู่ในฐานจิตฐานนาม นามนี่ประกอบด้วยจิตกับเจตสิกเพราะฉะนั้นจิตตัวผู้รู้เนี่ยมันเข้าไปสัมผัสกับเวทนาความเสวยอารมณ์สุขทุกข์เฉยๆแล้วก็สัญญาความจำได้ไม่รู้ นะสังขารการปรุงแต่งคิดนึกเนี่ยจิตมันเข้าไปสัมผัสไอ้พวกนั้น ก็เรียกว่าตื่นอยู่แต่คราวนี้ว่ายังมีความไอ้ที่ว่าจิตมันคิด นะตามอารมณ์มันยังตามอารมณ์ไป ในความสุขความทุกข์หรือความเฉยๆเรียกว่าฝัน ฝันแบบชนิดที่เรียกว่า เราบังคับไม่ได้แต่ความจริงแล้วเนี่ยถ้าเรามีได้สติดีๆสติเราทันแล้วก็เราก็จะบังคับได้ ถ้าผ่อนวางจากกายเนี่ยมันสมมติว่ามันหลับ มันปล่อยวางทางด้านร่างกายแล้วจากกายหยาบเข้าไปสู่ส่วนละเอียดแล้วเนี่ยมันก็มีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในส่วนที่โดยเฉพาะส่วนสัญญาที่จำมาจากกลางวันหรืออดีต หลายๆวันหรือชาติที่แล้วเนี่ยถ้าสมาธิมันดี เพราะสติเราดีสติเนี่ยเขาบอกว่าผมฝึกสติทุกวันแต่ฝันเฟื่อง <laughs> ฝันอยากจะไปดาวอังคารมั่งในทั้งที่มันเป็นไปไม่ได้นะสำหรับสมมติว่า ความรู้สึกขณะเราเนี่ยแต่บางท่านอาจจะไปได้ก็ได้นะเพราะว่าถ้าจะเป็นนักบินอวกาศอะไรเงี้ย นะแล้วมีเหตุมีปัจจัยพร้อมมันก็ไปได้แต่เหตุปัจจัยมันไม่พร้อม ก็เรียกว่าเป็นความฝันฝันคนเราต้องฝันก่อนฝันว่าจะเป็นนายแพทย์ฝันว่าจะเป็นนักธุรกิจฝันว่าจะเป็น จุดไอตัวที่เรียกเป็นตัวเอกของโลก <laughs> ฝันจะเป็นนายแบบอะไรเงี้ยเป็นการฝันก็มันต้องฝันไว้ก่อน แล้วก็ทำตามความฝันเรียกเลยว่าฝันแบบมีสติ <laughs> แต่ถ้าร่างกายเราหลับแล้วไอ้สิ่งที่เราเคยฝันแบบนั้นเนี่ยนะคล้ายๆมันสั่งสมมามากๆมันเป็นนอนเนื่องเป็นเดือนนามธรรมเป็นสัญญาที่บันทึกอยู่ในใจของเราเนี่ย พอมันหลับไปปุ๊บไอ้จิตเนี่ยมันไปคลุกคลีมันไปตื่นในจุดนั้นไงเพราะว่าเราฝึกสติเนี่ยดี แต่ถ้าสมมุติว่าเราฝันไปแล้วก็เราไม่มีสติมันก็ฝันได้เหมือนกัน เพราะมันเป็นไปตามกรรม ในสภาพนั้นที่มันมากระทบสัญญาก็ดีสังขารก็ดี ความสวยสุขทุกข์บางคนถึงใจตกไปนะครับเผลอไปฝันแบบไม่มีสตินะแต่ว่า พอไปเห็นสิ่งอะไรทำให้ตกใจกลัวอย่างเช่นเห็นอุบัติเหตุจะเกิดกับเราตกใจจะตกเหวเนี่ยมันวบเลยโอ้โหมันตกใจอ้าวที่ไหนได้ตื่นขึ้นมาว่านี่เป็นความฝันเนี่ย ฝันแบบบังคับไม่ได้แบบขาดสติ แต่ถ้าฝันแบบมีสติเนี่ยเราเข้าไปลึกรู้แต่สติของเรามีกำลังไม่พอ มันก็เลยไหลไปตามไอ้พวกอารมณ์ ที่ในสัญญานั้น <laughs> สติมันน้อยไปหน่อยก็เลยแบบก็เรียกว่าฝันแบบมีสติแต่สติมันน้อยบังคับไม่ได้ แต่ถ้าสติเรามากปุ๊บเราสามารถบังคับได้เข้าไปรู้เรื่องภายใน มีรูปมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเราสามารถสะกดมันได้ ก็อีกชนิดหนึ่งถ้าเราเจริญวิปัสสนาแล้วเข้าไปถึง ไอ้จุดละเอียดนั้นเรามีสติและมีสัมปชัญญะด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นในสิ่งเหล่านี้เนี่ยอยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็จิตของเราอยู่ส่วนหนึ่ง อะไรที่มากระทบเราเราก็รู้รู้แล้วก็ผ่านไปแต่ถ้าสติเราแข็งอะไรมากระทบรู้แต่เรานิ่งเฉย แล้วมันก็ผ่านไปเหมือนกันเรียกว่า มีสติแบบกดทับแต่ถ้ามีสติอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะเห็นไงแต่ถ้ามันมีมันทำให้เกิดสมาธิไง แต่ถ้ามีสติสัมปชัญญะปุ๊บมันจะตัดขาด นะจะตัดขาดไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมฝึกสติทุกวันแต่ฝันเฟื่อง อยู่บางครั้งก็รู้ตัวว่าฝันอยู่มีสติว่าเรากำลังฝัน <laughs> ก็มี ถูกต้อง ก็เราฝันว่าเราจะได้คุณธรรมแล้วกันไงเห็นเขาได้เราก็มีตัณหาอยากจะได้บ้างได้โสดาบันอะไรเงี้ย อ้าวก็ดูลมหายใจดูความรู้สึกที่ลมกระทบเลยแล้วก็ต้องจะอาศัยความปรารถนานั้นเหมือนกับความฝันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราดูความรู้สึกที่ลมกระทบไปมากเข้ามากเข้าหรือเราปฏิบัติในสติปัฏฐานสี่มากเข้าก็อาศัยตัณหาเพื่อละตัณหานั่นเองเพราะว่า อาศัยตัวตัณหาเป็นตัวฉุดกระชากลากจิตของเราก็มันเป็นพวกกิเลส มันอยู่เหนือจิต แต่มันเป็นกิเลสในฝ่ายที่ดีที่จะทำให้เราได้คุณธรรมเราก็ทำตามมัน จะเป็นโสดาบันได้มันก็กำหนดความรู้สึกดูใจเต้นแน่นเครียดโล่งกันแนวข้าพเจ้านะก็คือสติปัฏฐานสี่นั่นเอง จะดูลมหายใจก็ได้เนี่ยแต่ถ้าข้าพเจ้าจะแนะนำความรู้สึกลมหายใจกระทบปลายจมูกเอาความรู้สึกเป็นอารมณ์ เพราะมันจะได้ละจากกายหยาบกายละเอียดที่ลมหยาบลมละเอียดเข้าไปสู่ความรู้สึกเป็นความรู้สึกที่หยาบละเอียดมันเกิดดับเร็ว เร็วกว่าเพราะลมกระทบปลายจมูกความหมด นะมันก็รู้เท่าทันดีเหมือนกันไม่ต้องไปยึดในอัตตาตัวนั้น นะ ถ้าได้เข้าไปยึดก็ถามว่ากำหนดความรู้สึกมันก็มีอัตตาที่เกิดดับเร็วที่ นะขึ้นมันทำให้เกิดปัญญาเร็ว นะมีพลัง นะเกิดดับเร็วแต่นี้ถ้าไม่ชอบนี้ก็ดูลมหายใจให้เฉยแล้วกัน นะถ้าชอบอย่างนี้ก็คือว่ามันเห็นทุกข์ได้เร็วทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเร็ว นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราฝันเฟื่อง เราฝันอยากจะได้โสดาแล้วเราก็ปฏิบัติเขาเรียกอาศัยตัณหาแล้วก็ทำตาม นี่หมายถึงว่าทำยังไงถึงจะได้โสดาเราก็มาศึกษาสติปัฏฐานสี่แล้วเราก็ปฏิบัติ ในระหว่างที่เรากำลังปฏิบัติดูความรู้สึกที่ลมกระทบอยู่เนี่ยมันเหมือนกับเป็นตัณหาชนิดหนึ่ง ถูกตัณหาอันตัวใหญ่ที่อยากเป็นโสดาเนี่ยฉุดกระชากลากถูจิตของเรา สติอยู่กับความรู้สึกที่ลมกระทบเนี่ยจิตก็อยู่กับที่ความรู้สึกที่ลมกระทบเนี่ยมันก็เป็นไปตามอำนาจของความอยากได้โสดาเพราะฉะนั้นพอเราอาจจะดูความรู้สึกมากเข้ามากเข้าจนสติเรามีพลังมากขึ้นมีเป็นสมาธิควบคุมได้ แล้วเราก็เลยดูแบบสบายๆดูความรู้สึกที่เข้าออกของลมกระทบปลายจมูกเนี่ยดูให้ต่อเนื่องชัดเจนต่อเนื่องไป ถ้าเราสามารถดูได้อย่างนี้แล้ว7 วันอาจจะบรรลุ หรือ7 เดือน7 ปีก็แล้วแต่บุญบารมีของแต่ละบุคคลถ้ามีบารมีมามากก็ ทำมามากก็ได้เร็วอาจจะใช้เวลา7 ชั่วโมง4 ชั่วโมง7 ชั่วโมง นะตามลำดับ เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยความฝันเนี่ยเพื่อละ อาศัยตัณหาเพื่อละตัณหาความอยากได้โสดาเนี่ยเมื่อมันถึงมรรครวมตัวประหารดูใจเต้นแน่นเครียดโล่งแล้วมรรครวมตัวประหารได้เต็มที่ใหญ่ๆสักครั้งหนึ่งจิตใจจะเปลี่ยนไปเลย เพราะฉะนั้นความอยากได้ทั้งหลายได้เป็นสมมติไปถึงไอ้จุดสุดท้ายนะก็คือเป็นพระอรหันต์เนี่ยความอยากทั้งหมดมันจะจบสิ้นไปความปรารถนาพ้นทุกข์จะหมดไป ไม่มี แต่ถ้ามันยังไม่ถึงเป็นพระอรหันต์เนี่ยมันก็ยังมีความปรารถนาพ้นทุกข์อยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นฝันแบบมีสติก็ดีแล้วแต่ให้น้อมมาที่ความรู้สึก นะอย่าไปติดความฝันโดยที่ว่าไม่มีความรู้สึกประเดี๋ยวมันจะ <laughs> มันไปเรื่อยมันไม่รู้หาทางออกไม่ได้เพราะไปยึดในอัตตามันเราอาศัยอัตตาเราไม่ได้ยึดอัตตาแต่อาศัยอัตตา เพื่อละอัตตา ถ้าเราไปยึดอัตตาเนี่ยมัน ไม่ได้หรอก ถ้าสติสมาธิเราดีมันอาจจะดับได้จากหยาบไปสู่ละเอียดได้แต่มันไปยึดตัวปรมัตถ์เข้าไปอีกที่ละเอียดที่สุดเนี่ย ส่วนที่รูปนามปรมัตถ์เนี่ยอันนี้ จะละรูปนามปรมัตถ์ได้เนี่ยจะต้องเบนสติใหม่มาที่สัมปชัญญะ คือทำให้เกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมให้ได้ จนกระทั่งมันพอเกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมแล้วมันจะเกิดโปร่งแล้วก็เบา แล้วก็ปล่อยวาง ถ้าเราไม่เกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยมันจะเข้าไปยึดในอัตตาที่ละเอียดมันเบา สบายแล้วก็เข้าไปติดยึดในอัตตาตัวนั้น แต่ถ้าเป็นวิปัสสนาแล้วมีความรู้สึกแล้วเนี่ยมันจะวางไอ้วางตัวอัตตาตัวนั้น ไม่ว่าหยาบไม่ว่าละเอียดเข้าไป พระพุทธเจ้าจึงสอนเนี่ยแต่ไหนแต่ไรเราตถาคตสอนเรื่องทุกข์กับความดับทุกข์ สิ่งที่อยู่ภายนอกพระองค์ถ้าครองราชย์ในสมัยมังคลาก็ได้เป็นจักรพรรดิแล้วก็ออกบวชได้เป็น ศาสดาเอกของโลก ไม่ยิ่งหย่อนกับเจ้าลัทธิอื่นๆในเรื่องอัตตา เพราะฉะนั้นพระองค์มาเจอทางสายกลางเข้าละวางอัตตาตัวนั้นคือรูปกับนามนั่นเองให้เห็นเป็นสักแต่ว่ารูปสักแต่ว่าเวทนาสักแต่ว่าสัญญาสักแต่ว่าเวทนาสักแต่ว่าจิตสักแต่ว่าธรรม ในสี่ทั้งฐาน โดยมีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์ ไปเรื่อยๆธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นเข้ามาก็เพราะมีเหตุดับไปก็เพราะเหตุดับที่จะฟังธรรมอย่างนี้เข้าใจเนี่ย หรือพูดออกมาได้เนี่ยจะต้องทำเนืองๆเป็นประจำจนมั่นใจเลย และจนปล่อยวางจนเป็นธรรมชาติ